สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตนะครับมาแนะนำวิธีการตัดเหล็กนะครับเข้ามุม 45 องศานะครับเป็นเหล็กกล่องไม้ขีดนะครับ การตัดแบบนี้นะครับก็เป็นวิธีการตัดที่ง่ายนะครับไม่ต้องตัดเหล็กขาดนะครับไม่ต้อง เปลืองลวดเชื่อมนะครับ แล้วก็เป็นการทำให้เข้ามุมที่ง่ายขึ้นนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราต้องใช้เหล็กจับฉากตรงนี้นะครับให้เป็นก่อนนะครับในการหามุม 45 องศานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น ตัวจับมุม 45 องศานะครับในการจับเหล็กนะครับ ก็ให้เราวัดครึ่งของเหล็กก่อนเลยนะครับว่าเราต้องการตำแหน่งไหนนะครับ แล้วก็เราจะมาจับ 45 องศานะครับ เราจะเหลือ ขอบตรงนี้ไว้นะครับ ก็ให้เราจับ บิด 45 องศาแบบนี้เลยนะครับ ให้ตัวสันตัวนี้นะครับมันแนบไปติดกับตัว เหล็กกล่องของเรานะครับ แบบนี้เลยเนี่ยจับให้แน่น แล้วก็ขีดเส้นเลยครับ แบบนี้ ฝั่งนี้ก็ ทำเหมือนกันครับจับ กับเหล็กฉากนะครับ ขีดเส้นครับ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ทีนี้เราก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับ ตัดตรงนี้ออกนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เรา ตัดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา พับเหล็กกล่องตัวนี้ลงมานะครับ แบบนี้เลย นี่นะครับ แบบนี้ เนี่ยเราก็จะได้ ตัวเหล็ก 45 องศานะครับ แบบสวยๆเลย ก็นี่เลยครับ หลังจากที่เราตัดนะครับ แล้วก็จับพับเข้าเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้มุม 45 องศานะครับ พอดีนะครับ แบบนี้เป๊ะเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ แบบนี้เลย ทีนี้เราก็ทำการ แต้มเชื่อมนะครับ แบบง่ายๆนะครับ ดู ร่องรอยต่อนะครับ ถือว่าสนิทมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ การตัดเหล็กเข้ามุม 45 องศานะครับ ให้ได้ มุมนะครับ รอยต่อที่สนิทนะครับ ผมทำแบบง่ายๆนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องตัดขาดนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ